ครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ ซื้อแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Copy แอปเป็นมาเป็น ของ Account ตัวเองแล้วนะครับ สังเกตดูจากตรงนี้นะครับ ข้างบน Address มันจะเป็น Account ของเรานะครับ ชื่อแอปพร้อม Account เรา นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นแอปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับ ใน แอปพลิเคชันตัว Car Booking เนี่ยมันมี การทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเมนู สาม เมนูนะครับ มี Home นะครับ ก็เอาไว้สำหรับกดปุ่ม Home เฉยๆซึ่งตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะใส่แอปปุ่ม Action เพื่อจะที่จะลิงก์ไปที่อื่นด้วยก็ได้นะครับ ถัดมาครับเมนู Booking นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับ เก็บข้อมูลบันทึกการจองนะครับ เราก็กดบวกเข้าไป นะครับ แล้วก็เลือกครับ ต้นทางต้นทางตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ คลิก New ก็จะเป็นการเพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งตรงนี้ผมจะผูกไว้กับโทเค็นด้วย ก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปออกโทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นมาใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง โทเค็นของต้นทางเนี่ยก็คือเมื่อเมื่อมีการจองนะครับ เขาจะแจ้งเตือนไว้ที่ต้นทางนะครับ ต้นทาง ถัดมาครับ ทะเบียนก็คือเราเลือกรถคันที่เราต้องการจองนะครับ ตรงนี้จะเป็นทะเบียนรถ ซึ่งมันจะโชว์ตัวเลือกได้เฉพาะ ส่วนที่สถานะว่างเท่านั้นนะครับ สถานะไม่ว่างจะไม่สามารถโชว์ได้ แล้วก็จะมียี่ห้อขึ้นมานะครับ ถัดมาครับเราก็จองเลยครับ วันที่จองวันที่ หก ผู้ใช้รถคือใครนะครับ ผู้ใช้รถก็จะผูกถูกผูกไว้ด้วยโทเค็นด้วยนะครับ ตรงนี้เราสร้างเพิ่มได้ นะครับ นี่ครับเราจะมีโทเค็นด้วย ซึ่งตัวโทเค็นเนี่ยก็เอาไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลาที่มีการอนุมัติแล้วนะครับ ก็จะมีโทเค็นเอ้ยจะมี Line Notify เตือนไปที่ผู้ใช้รถด้วยว่ามีการอนุมัติแล้วจากที่เราจองไป นะครับอ่าผมเลือกตัวเองนะครับ วัตถุประสงค์ใช้งาน อันนี้ผมใช้การพิมพ์เอานะครับ แล้วก็มีบาร์โค้ด อันนี้มีบาร์โค้ดให้ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เอาไปดัดแปลงประยุกต์ใช้งาน ก็เอาสามารถไปต่อยอดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะจองก่อนนะครับรปภ หัวหน้า นะครับไอคอนตัวนี้เรากด save เลยครับ อ่าอันนี้เราจองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับนี่จะมี notify แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี notify แจ้งเตือนไป ตามโทเค็นเมื่อกี้นะครับ เป็นมีการจองรายการนี้มานะนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าจองวันที่เท่าไหร่รถคันไหน แล้วที่สำคัญครับตรงนี้พิเศษเลยคือ เราสามารถคลิกจากลิงก์ตรงนี้นะครับ ใน ไลน์ เนี่ย ลิงก์ไปที่ข้อมูลนั้นๆได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์มานี่นะครับสำหรับผู้ที่มี ผู้ที่มีสิทธิ์ในการอนุมัตินะครับ มีอำนาจในการอนุมัติ คลิกที่ตรงลิงก์นี้ก็จะเปิดมาตรงข้อมูลนี้เลย ข้อมูลจะตรงกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาสามารถที่จะกดอนุมัติตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกอนุมัติปุ๊บ อนุมัตินะครับ เมื่ออนุมัตินะครับ ก็จะมี Line Notify มาแจ้งเตือนแบบนี้ครับ แจ้งเตือนให้กับผู้ใช้รถนะครับ บอกว่าตอนนี้อนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยส่งรถคืนคลิกตรงนี้ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าก็ใช้รถได้เลยนะครับ ตามวันเวลาที่คุณจองนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีถ้าหลังจากที่เราใช้รถเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่ตัว Notify นี้ เวลาจะส่งรถคืนนะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้ อ่า ก็จะมาตรงหน้าข้อมูลหน้านี้เหมือนกันนะครับ ก็คือสถานะอยู่ที่อนุมัติอยู่ ทีนี้เราจะส่งคืนนะครับ เราจะส่งคืนรถละนะครับ ก่อนที่จะส่งคืนมาดูตรงนี้ก่อนครับ ในคาเนี่ยเขาจะบอกว่ารถคันไหนว่างที่ไม่ว่างบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับ อ่า ก็ตรงนี้จะไม่ว่าง เวลาจะจองรถนะครับ เวลาที่จะ booking เนี่ย รถพวกนี้จะไม่ถูกเอาไปเป็นตัวเลือกนะครับ จะมีเฉพาะที่สถานะว่างเท่านั้นนะครับ อ่า ทีนี้กลับไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ <coughs> อ่า ผมปิดไปก่อนนะ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ อนุมัติ อ่า ส่งรถคืนใช่ไหมครับ เนี่ย พอเปลี่ยนสถานะเป็นส่งรถคืนนะครับ เรียบร้อย รถคันนี้ก็จะมี Notify ไปแจ้งเตือนกับผู้ให้ให้จองรถ ให้ใช้รถด้วยว่าผู้ที่มีอำนาจให้ให้จองรถนะครับ บอกด้วยว่าตอนนี้เขามาส่งคืนรถแล้วนะครับ ซึ่งเข้าไปดูในนี้รถคันนี้ก็จะถูกส่งคืนมาแล้วนะครับ ที่ไม่ว่างก็จะเหลือคันเดียวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันเนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปดูข้อมูลได้ว่ามีการใช้รถประวัติการใช้รถเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประวัติการใช้รถนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ซึ่งตรงนี้เมนูก็จะมีด้านข้างด้วยว่าให้ดูรายการรถทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเพิ่มทะเบียนรถ เพิ่มยี่ห้อรถ เพิ่มรถเข้าไปได้ จัดการเองได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เข้าไปดูประวัติได้นะครับ อ่า ถัดมา station ก็คือต้นทางนั่นเองนะครับ คือผู้ที่ให้จองรถ ให้ใช้รถ ให้เช่ารถ อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ แล้วก็ใส่โทเค็น มันก็จะมี Notify ไปเตือนเรานะครับ แล้วก็รายชื่อ รายชื่อก็จะเป็นผู้ใช้รถนะครับ มีตำแหน่งเบอร์โทรโทเค็นนะครับ สำคัญคือโทเค็นเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆในการใช้งานจะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปชมถัดไปนะครับ